ดี เอส ไอ ใช้เวลาร่วมปีติดตามเส้นทางเงินที่ศุภชัย ศรีศุภอักษร ยักยอกไปจากสหกรณ์เครดิตยูเนียนคลองจั่น จนรู้ว่าเงินกว่า หนึ่งหมื่น ล้านบาทไปอยู่ในมือของใคร และยังพบว่าศุภชัย ศรีศุภอักษรนำเงินกว่า หนึ่งพัน ล้านบาท ไปมอบให้กับวัดธรรมกายด้วยความศรัทธา แต่เป็นศรัทธาบาป เพราะเงินนั้นได้มาจากการยักยอกเงินของคนอื่นไป ไปติดตามเรื่องนี้ครับ คราบน้ำตาสมาชิกสหกรณ์เครดิตยูเนียนคลองจั่นแห้งเกอะกรัง พวกเขารอเวลาทวงเงินที่เก็บหอมรอมริบมาตลอดชีวิตนำมาฝากไว้กินดอกผลยามชรา แต่ศุภชัย ศรีศุภอักษรและสรัญญามานหมัด ยักยอกไปจากสหกรณ์เครดิตยูเนียนคลองจั่น พฤติกรรมศุภชัยและพวกแอบสั่งจ่ายเงินตามเช็คสหกรณ์เครดิตยูเนียนคลองจั่น แปดร้อยเจ็ดสิบแปด ฉบับ ไปให้บุคคลนิติบุคคลสูงถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยหกสิบเจ็ด ล้านบาท ดี เอส ไอ รับเป็นคดีพิเศษที่ หนึ่งสี่หกทับสองห้าห้าหก
วิธีการในการกระทำความผิดของศุภชัยเนี่ยนะฮะเนื่องจากว่าศุภชัยเนี่ยนำเงินออกไปเนี่ยก่อนหน้านี้นะฮะเป็นจำนวนเงินเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับทีนี้การที่จะ ทำรายงานประจำปีนะฮะให้ระบบของบัญชี balance กันระหว่างรายรับรายจ่ายเนี่ยนะมันในเมื่อมีรายจ่ายออกไปมันก็ต้องมีรายรับเข้ามานะครับทางศุภชัยเองก็เลยใช้วิธีในเรื่องของการทำสัญญากู้ นะครับเป็นตัว ดึงเงินออกไปจากทางสหกรณ์นะครับซึ่งหลังจากที่ตรวจพบแล้วเนี่ยนะฮะส่วนใหญ่เลยสัญญากู้ทั้งหมดที่เรามีอยู่ในมือเนี่ยปลอมเกือบทั้งหมดนะครับทางผู้กู้ไม่ได้ เป็นผู้เซ็นชื่อในสัญญากู้
หลังรับเป็นคดีพิเศษ สำนักคดีการเงินการธนาคาร ดี เอส ไอ คัดแยกกลุ่มผู้รับเช็คสหกรณ์เครดิตยูเนียนคลองจั่น แปดร้อยเจ็ดสิบแปด ฉบับออกเป็น เจ็ด กลุ่ม ตามพฤติการเพื่อให้ง่ายต่อการติดตามเส้นทางเงิน
เช็ค แปดร้อยเจ็ดสิบแปด ฉบับเราเป็นแบ่งเป็น เจ็ด กลุ่ม อย่างเช่นกลุ่มนิติบุคคลที่มีมูลหนี้ นิติบุคคลที่ไม่มีมูลหนี้กลุ่ม วัดพระธรรมกาย กลุ่มบุคคลธรรมดา กลุ่มผู้ต้องหาเดิมนะฮะหรือผู้ที่มีอยู่ในเครือข่าย กลุ่มนายหน้าค้าที่ดิน นะครับ ก็กลุ่มนายสถาพรสิริวัฒนานุกูลและบริษัท เอส ดับเบิลยู Holding การแบ่งของเราเนี่ยก็จะแบ่งลักษณะที่เป็นกลุ่มที่มีลักษณะการกระทำคล้ายๆกัน กลุ่มที่สุ่มเสี่ยงก็คือกลุ่มนิติบุคคลไม่มีมูลหนี้ต่อกัน กลุ่มพระและวัดพระธรรมกาย
ความสุ่มเสี่ยงของกลุ่มวัดธรรมกาย พระเทพยานมหามุนีธัมมชโย และมูลนิธิมหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง พบว่าตั้งแต่วันที่ ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ถึงวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ได้รับเช็คจากสหกรณ์เครดิตยูเนียนคลองจันทร์ ยี่สิบเอ็ด ครั้ง เป็นเงิน หนึ่งพันสองร้อยห้า ล้านบาท วัดยืนยันไม่มีมูลหนี้กับสหกรณ์ แต่เงินที่ศุภชัยนำมาบริจาคเป็นเงินที่บริจาคด้วยความเลื่อมใสศรัทธา เพื่อความรอบคอบในประเด็นข้อกฎหมาย และตระหนักดีว่าวัดแห่งนี้มีผู้เลื่อมใสศรัทธาจำนวนมาก คณะพนักงานสอบสวนคดีพิเศษ ได้หารือหัวหน้าพนักงานอัยการ ขจรศักดิ์พุทธานุภาพที่เข้าร่วมสอบสวนด้วย สรุปว่า พฤติการพระเทพยานมหามุนีกับพวก อาจจะมีส่วนเป็นผู้สนับสนุนศุภชัย ยักยอกทรัพย์สหกรณ์ หรือสนับสนุนให้ลักทรัพย์นายจ้าง หรือรับของโจร ความผิดฐานฟอกเงิน และความผิดฐานเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหน้าที่ ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ หรือโดยทุจริต
ในกลุ่มที่ประชาชนสนใจคือกลุ่มพระกลุ่มวัดเนี่ยนะฮะพระ เทพยานมหามุนีหรือพระธัมมชโยเนี่ย ก็ น่าจะ มีความผิด ฐานเป็นผู้สนับสนุนให้ ยักยอกทรัพย์หรือรับ หรือลักทรัพย์หรือรับของโจร แล้วก็เป็น ความผิดฐานเรื่องฟอกเงินแล้วก็ท่านเป็นเจ้าวาดตามพรบคณะสงฆ์ปี สองพันห้าร้อยห้า เนี่ย ก็จะเป็นความผิดฐานเป็นเจ้าพนักงาน ปฏิบัติหน้าที่หรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบครับแล้วอันนี้เราก็เสนอไปทางอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษท่านมีความเห็นเรียบร้อยแล้วเอกสารรายงานผลการสอบสวนเราก็จะติดไปสำนวน เสนอไปทางพนักงานอัยการคดีพิเศษ เพื่อให้ท่านได้ทราบนะฮะซึ่งตอนนี้ คาดว่าจะส่ง สำนวน ที่สอบสวนเพิ่มเติมเนี่ยให้ทางอัยการเร็วๆนี้นะฮะส่วนอำนาจการตัดสินใจการสั่งคดีของท่านเนี่ยก็เป็นความเห็นอิสระซึ่งเราไม่อาจไป ก้าวล่วงได้นะครับ
วัดธรรมกายปฏิเสธมาโดยตลอดว่าไม่ทราบที่มาของเงินที่ศุภชัยนำมาบริจาคให้กับวัด
พระธัมมชโยไม่ทราบว่าว่าทางของจะบริจาคเงินให้
ไม่ทราบเลยท่านไม่เคยเห็นเลยพอรับเช็คเสร็จเรียบร้อยเสร็จพิธีปุ๊บท่านก็จะลุกไป หลวงพี่ซึ่งมีหน้าที่ดูแลทางด้านนี้กับทีมงานก็จะเป็นคนนำเช็คกลับมาแล้วก็มาเข้ากระบวนการ ทางบัญชีทางการเงินปกติของวัดทั่วๆไปลักษณะอย่างนี้แค่นี้หลวงพ่อท่านจะไม่เคยเห็นรายละเอียดข้างในว่ามีอะไรบ้างอย่างไรส่วนการจัดการเนี่ย หลวงพี่กับทีมงานก็จะเป็นคน จัดการไม่ไม่ใช่ของคุณศุภชัยเท่านั้นของคนอื่นทั่วๆไปก็เหมือนกันลักษณะเดียวกันเราจะเห็นว่า ในภาพที่เคย present ไปเยอะแยะเลยญาติโยมเขาก็จะเข้าแถวมาแล้วก็มาถวายกันเป็นหมู่เป็นอะไรอย่างนั้น
เช็คเป็นหลักฐานสำคัญที่ชี้ให้เห็นเส้นทางเงินที่โยงใยไปถึงพระในเครือข่ายวัดธรรมกาย พระครูประหลัดวิจารณ์ธีรังกุโร พระวิรัตทิตรัตโน รายหลังนี้รับเงินไปหลายครั้งนำไปสร้างศูนย์ปฏิบัติธรรมกัลยาณมิตรจังหวัดพิจิตร พระมนตรีสุดาภาโส ซึ่งเป็นพระเจ้าหน้าที่บริหารงานทั่วไปฝ่ายอบรมต่างประเทศวัดพระธรรมกาย
ได้มีการพูดคุยกับพระธัมมชโยบ้างไหมครับ
ไม่เคยไม่ได้รู้จักไม่ได้ คุยอะไรกัน ก็ส่วนส่วนใหญ่ก็
ตอน
ทนายติดต่อมาก็มาตามหมายแค่นั้นเอง ไม่ ก็เป็นพระลูกวัดธรรมดาจ้ะ ก็แค่คนมาทำบุญแล้วก็รู้จักแล้วก็ ร่วมบุญแค่นั้นเอง
พระครูประหลัดวิจารณ์มีชื่อรับเช็คหนึ่งร้อยสิบเก้าล้านบาทนำไปสร้างศูนย์เยาวชนที่อำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรี
ไหมครับว่าเราไม่มีส่วนเกี่ยวกับนายศุภชัยอะครับ การได้รับเช็คอะครับ
อันนี้คือต้องไปถามทางคดีพิเศษนะนะ พอดีอาตมาให้ทางนู้นเรียบร้อยแล้ว
ครับ
ตัวเลขหนึ่งร้อยสิบเก้าล้านบาทนี่ ตัวเลขผมอยากให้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 สอบถามทางดีเอสไอ
ครับ
นะครับแต่ว่าตัวเงินเข้ามีไม่มีนะฮะต้องยืนยันว่ามีเงินเข้าจริงนะครับแต่ว่าตัวเลขดูที่ดีเอสไอว่าตัวเลขที่เท่าไหร่
เราเดินทางไปที่ศูนย์เยาวชนลพบุรี ที่ครั้งหนึ่งเคยเฟื่องฟูแต่วันนี้กลับเงียบเชียบมีป้ายปิดห้ามคนนอกเข้า แล้วนี่เขาเขาห้ามเข้า นานหรือยังอะครับ
เพิ่งเมื่อไม่นานเนาะ ก็ไม่ไม่ค่อยรู้เหมือนกัน ไม่ไม่ค่อยได้เข้าไป
นักข่าววิ่งเข้าไป เยอะเนาะ
สองปีนี่สองปีก่อนเนี่ย เพิ่งจะเงียบมาได้ได้ปีกว่าช่วงก่อนนู้นนะบินที่บ้านก็ใส่อยู่แต่ตอนนี้เงียบไปนะแต่เห็น
เหมือนเขาเปลี่ยนชุดมาครับ
เห็นมีแบบพระเข้าแล้วนะ
มีพระเข้าแหละเปลี่ยนชุดมา
แต่ก็ไม่ไม่ไม่เห็นออกมา
จุดนี้ว่ามันไปเป็นถาวรวัตถุหมดแล้วในทางศาสนา
อ๋อหมายถึงเงินจำนวนหนึ่งร้อยสิบเก้าล้านบาทเอาไปสร้าง
ถูกต้องถูกต้องถูกต้องข้อมูลท่าน
สร้างที่ไหนสร้างที่ไหนตัวไหนยังไงซื้อที่ดินด้วยป่ะ
ศูนย์ศูนย์ศูนย์ฝึกอบรมไม่ได้ซื้อฮะศูนย์ฝึกอบรมเยาวชนที่ลพบุรีนะฮะและเป็นเรื่องที่ ดีเอสไอเข้าไปตรวจพื้นที่แล้ว
พนักงานสอบสวนคดีพิเศษเรียกพระเทพยานมหามุนีธัมมชโยเข้าให้ปากคำหลายครั้ง กระทั่งวันที่ สี่ มิถุนายน พนักงานสอบสวนของกรมสอบสวนคดีพิเศษพร้อมกับอัยการ เดินทางเข้าสอบปากคำพระธัมมชโยที่วัดธรรมกาย พร้อมตรวจสถานที่ก่อสร้างภายในวัดที่ระบุว่านำเงินที่ศุภชัยบริจาคด้วยความศรัทธาไปก่อสร้าง
นี่คือเจดีย์ไม่ใช่จานบิน ต้องขอเจริญพรพี่น้องสื่อมวลชนนะถ้าถ้าในอนาคตเราเห็นเพื่อนๆเรา เรียกว่า จานบินหรือว่ายานแม่นะไม่ใช่ อาคารหลังนี้สื่อมวลชนให้ความสนใจเพราะว่าปัจจัยที่สหกรณ์เครดิตยูเนียนคลองจั่นได้ถวายมาก็คือว่าเอามาสร้างที่นี่ส่วนหนึ่งมาสร้างเป็นศาสนสถานเป็นสมบัติของแผ่นดิน
สิ่งปลูกสร้างที่ใหญ่โตมโหฬารภายในวัดธรรมกาย มาจากแรงศรัทธาของสาธุชน แต่จะมีประโยชน์อันใด ถ้าแรงศรัทธานั้น หรือเงินนั้นมาจากเงินที่ไม่บริสุทธิ์ ในช่วงหน้าจะพาคุณผู้ชมไปดูว่า เงินที่ยักยอกมาจากสหกรณ์เครดิตยูเนียนคลองจั่นไปอยู่ที่ไหนบ้าง ห้ามพลาดครับ สัญญาปลอมที่ซับซ้อนซ่อนเงื่อน คือวิธีการที่ศุภชัยศรีศุภอักษรนำเงินออกมาจากสหกรณ์เครดิตยูเนียนคลองจั่น เงินเหล่านั้นไปอยู่ที่กลุ่มไหนบ้าง ไปติดตามครับ พนักงานสอบสวน ดี เอส ไอ ตรวจสอบที่พักศุภชัยหลายครั้ง เก็บหลักฐานทั้งหนังสือสัญญา โฉนดที่ดิน เป็นหลักฐานสำคัญที่บ่งชี้ว่ามีการฟอกเงินที่ยักยอกมาในรูปที่ดิน และยังพบบุคคล นิติบุคคลที่รับเช็คโดยไม่มีมูลหนี้
สัญญากู้เนี่ยนะครับเราพบว่ามันมีการเปลี่ยนสัญญาในทุกๆปีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยบางสัญญาก็จะมีหลักทรัพย์ที่ดินค้ำประกันแต่เป็นการจำนองเมื่อปีห้าสองแต่ในสัญญาฉบับใหม่ไม่มีนะเหตุที่เป็นอย่างนี้เพราะว่าครั้งแรกที่ทำสัญญากู้เนี่ยมีการจำนองจริง แต่ในการเปลี่ยนสัญญาไม่มีการจำนองซึ่งในลักษณะทำนองอย่างนี้นะครับ ไม่สามารถที่จะบังคับจำนองเอากับที่ดินนี้ได้นะ
แฟ้มสอบสวน ดี เอส ไอ ที่สำนักคดีอาญาพิเศษ สาม กว่า สองหมื่น หน้า พบความผิดปกติของกลุ่มต่างๆ นอกเหนือจากกลุ่มวัดธรรมกาย กลุ่มนิติบุคคลที่มีมูลหนี้ และการโอนเงินในต่างประเทศ หกร้อยห้าสิบแปด ฉบับ วงเงิน เจ็ดพันสองร้อยสาม ล้านบาท
มันจะมีรายละเอียดอยู่ทั้งหมดนะครับว่าใครรับไปจำนวนทั้งหมดเท่าไหร่กลุ่มไหนรับไปจำนวนทั้งหมดเท่าไหร่โดยส่วนใหญ่แล้วจะครบหมดทุกอย่างนะครับว่าใครเป็นผู้ลงลายมือชื่อรับเป็นกลุ่มนิติบุคคลที่มีมูลหนี้นะครับกลุ่มผู้ต้องหา และผู้ที่อยู่ในเครือข่ายผู้ต้องหานะครับกลุ่มบุคคลกลุ่มนายหน้าที่ดิน และกลุ่มนิติบุคคลที่ไม่มีมูลหนี้ทั้งหมด
กลุ่มสหกรณ์ที่มีชื่อวัชชานนท์หรือสมศักดิ์นวอิสรารักษ์ผู้ก่อตั้งสหกรณ์เครดิตยูเนียนรัฐประชาและเคยเป็นอดีตสจ.ขอนแก่น เขาได้ชักชวนสหกรณ์อื่นในภาคอีสานนำเงินมาฝากที่สหกรณ์เครดิตยูเนียนคลองจันทน์โดยจะได้เงินค่าหัวคิว ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินฝาก ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เม็ดเงิน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ล้านบาทไหลเข้าบัญชีวัชชานนท์โดยระบุเป็นเงินค่าตงจากการชักชวนสหกรณ์นำเงินมาฝากในสหกรณ์เครดิตยูเนียนคลองจันทน์ แต่พบว่าเงินส่วนหนึ่งทอนไปยังบัญชีบุคคลอื่น กลุ่มสหกรณ์เครดิตยูเนียนมงคลเศรษฐีที่มีศุภชัยศรีศุภอักษรเป็นผู้ก่อตั้งก็เป็นอีกหนึ่งสหกรณ์ที่มีการยักยอกเงินมาจากสหกรณ์เครดิตยูเนียนคลองจันทน์
กลุ่มสหกรณ์อื่นๆที่เอาเงินมาฝากสหกรณ์เครดิตยูเนียนคลองจั่นเนี่ย มีประมาณที่เราสอบไปประมาณ นับสิบรายนะฮะทั่วประเทศเนี่ยเอามาฝากแล้วก็มีการคืนเงินไปตามสหกรณ์ต่างๆเนี่ยเราก็ได้เชิญตัวแทนสหกรณ์มาสอบปากคำก็คือมีมูลหนี้อยู่เดิมก็คือแต่ละแห่งเขาก็มาฝากแล้วก็มีการคืนเงินกลับไปอันนี้มีมีมูลหนี้ต่อกันไม่น่าไม่น่าไม่น่าจะเกี่ยวข้องครับ
รับความสำเร็จนะสกจกระอิตรมหากเตยรมาสกระ อยิรหากเตยระอิสระเฮกรีตรโมเต
อีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มผู้ต้องหาและผู้อยู่ในข่ายผู้ต้องหาประกอบด้วยกลุ่มญาติธรรมบุคคลใกล้ชิดนายศุภชัยมีเช็ค ยี่สิบเจ็ด ฉบับวงเงิน สามร้อยสี่สิบแปด ล้านบาท
เอ่อทั้งหมดเนี่ยจะอยู่รวมในฐานะที่เป็นผู้รับเช็ค
กลุ่มนายหน้าที่ดินและกลุ่มนิติบุคคลที่ไม่มีมูลหนี้พบว่าศุภชัยยักยอกเงินสหกรณ์ สามร้อยยี่สิบเอ็ด ล้านบาทไปซื้อหุ้นในบริษัท M Home เอส พี วี สอง พร้อมที่ดิน สามร้อย ไร่ใกล้กับวัดธรรมกายปัจจุบันมีการโอนหุ้นให้กับบุคคลอื่นถือแทน ส่วนที่ดินก็ได้แบ่งจำหน่ายให้กับผู้ซื้อหลายรายโดยมีผืนหนึ่งถือครองโดยนักธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ชื่อดังรายหนึ่ง
สำหรับกลุ่มนายหน้าค้าที่ดินก็คือเป็นการรับเช็คจากสหกรณ์คลองจั่นเนี่ย โดยนายศุภชัยและคุณสริญญามันหมัดได้เซ็นเช็คสหกรณ์คลองจั่นแล้ว ให้ บุคคลกลุ่มนายหน้าซึ่งมีด้วยกันหลายสิบคนเนี่ยนะไปตระเวนซื้อที่ดิน เช่นที่โคราชสีคิ้วนะฮะอำเภอสีคิ้วที่ เมืองกาญนะฮะหลายๆที่ทั่วประเทศเนี่ย บุคคลเหล่านี้ก็ไม่ไม่ ไม่ไม่ไม่ทราบว่าเป็นเช็คของสหกรณ์นะไม่ไม่ไม่รู้พฤติการในทำผิด ก็อาจจะไม่เกี่ยวข้องใน ในการกระทำผิด เพราะว่าเป็นผู้รับเงินค่านายหน้าเท่านั้นเอง เรียกสอบหมดนะฮะ เพื่อเสนอไปทางพนักงานอัยการพิจารณาอีกที
เราเดินทางไปที่อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาเพื่อตรวจสอบที่ดินโรงเรียนเอกชนแห่งหนึ่งที่ศุภชัยบริจาคเงินให้กับวัดธรรมกายแล้วนำมาซื้อที่ดินผืนนี้
คุณฉลวยที่โคราชนะฮะที่ไปซื้อที่คุณศุภชัยให้คุณฉลวย ไปซื้อที่ที่อำเภอปักธงชัยสองแปลงแปลงละพันไร่เนี่ยเป็นวงเงินประมาณสี่ร้อยกว่าล้านบุคคลเหล่านี้ก็อยู่เป็นคนที่อยู่ในพื้นที่อยู่แล้วปกติอาชีพแกก็คือเป็นนายหน้าค้าที่ดิน ก็จะให้บุคคลเหล่านี้ไปตระเวนหาซื้อที่ดินเขาก็ไม่ได้รู้เห็นพฤติการในการผิดอันนี้ก็ก็ ก็เสนอไปให้ให้ทางพนักงานอัยการ พิจารณาอีกทีครับ
ศุภชัยแม้จะอยู่ในเรือนจำแต่ยังมอบหมายให้ทนายความส่วนตัวมาร้องขอความเป็นธรรมจากพันตำรวจโทสมบูรณ์สารสิทธิ์ในหลายประเด็น
ที่ท่านไม่ได้อายัด ไม่ได้ยึดไว้ในคดี
อืม อืม
มันมีกรรมการบางคนเขาสับสนเขาบอกต้องคืนที่เขาทีนี้ผมกำลังจะบอกว่าคดีแพ่งอ่ะขนาดฟ้องขับไล่ในคดีแพ่งอ่ะไอ้ห้องเนี้ย ผมยังติดประเด็นที่ว่าคุณจะเอาไว้ทำไมคุณคุณบรรยายฟ้องให้ผมขนย้ายทรัพย์สินและบริวาร พอผมจะตกลงจะทำยอมด้วย จะเอาลูกแก้วจะเอาพระไว้ แล้วมันจะทำกันยังไง เสร็จแล้วพอมาวันนั้นที่ไปแจ้งให้แกพิจารณาว่าตัวไหนจะคืนไม่ได้คืนอะไรอย่างเงี้ยนะ แกก็บอกว่า มันคดีแพ่งมันฟ้องหลายคดีนะสมมติฐานนะอะไรที่เขาไม่ได้เอาไว้ในคดีอาญาก็ต้องคืนเรา
อืม
ก็เลยทำหนังสือมายืนยันความประสงค์อีกทีหนึ่งหนึ่งฉบับ ในนี้ก็ให้ท่านส่งต่อได้อยู่แล้ว
อืม ไม่ใช่ มันไม่ใช่เรื่องของผมนะ ไอ้เรื่องคุณสมบัติของ
เรื่องผู้ใหญ่เขาที่
เขา
ท่านเนี่ย
เข้าใจไงแต่ว่า
อืม
แต่ว่าคดีมันอยู่ที่กองนี่ไง
ไม่รับ
คือคือ
ไม่ไม่
เรียนแพร
เรียนผม
เรียนตรงนั้น
ขอทราบวาระการดำรงตำแหน่งอธิบดี นะและการอบรมหลักสูตร ของท่าน อันนี้มัน ไม่ใช่ผมอ่ะ อันนี้ต้องกรมครับ
เดี๋ยว อันนี้ที่ผบเขาตอบได้ที่ไหน
ไม่ใช่ไม่ใช่ผมไม่ได้ให้ตอบ ผมไม่ได้ให้ตอบนี่
หรือเสนอท่านนี่แล้วแต่ดุลพินิจของท่านไง หรือเสนอนำเสนอท่านอธิบดี
มันไม่ใช่หน้าที่ผมอะสิ ถ้าเป็นเรื่องคดีเนี่ยผม แต่อันเนี้ย
อือฮึ
ใช่ไหมท่านถามเนี่ยเรื่องของวาระการดำรงตำแหน่ง
อือฮึ
ของท่านอธิบดีและการอบรมหลักสูตรท่านต้องถามอธิบดีหรือว่าไอ้ต้องถามอธิบดีคนปัจจุบันหรือว่าท่านต้องถามกระทรวง อะไรก็ว่าไปอันนี้มัน ไม่ใช่
ทรัพย์สินที่มีการยึดไปโดยปปงขณะนี้อยู่ในกระบวนการออกกฎหมายใหม่ให้สมาชิกสหกรณ์เครดิตยูเนียนคลองจันทน์ร้องขอคืนทรัพย์เป็นเงินได้
ตอบไม่ได้นะว่าเงินที่ให้ไปเนี่ย แล้วเราจะไปเรียกคืนได้ยังไงทางทางฝ่ายสงฆ์ก็บอกว่าเอาไปใช้ทำศาสนสถานแล้วอะไรเงี้ยนะ ก็คงไม่ได้หวังเท่าไหร่หวังจากประธานมากกว่า ทางวัดเนี่ยผมว่าเอาไง ไม่ติดใจอะไรแล้ว แต่จะอยากจะให้ เร่งรัดประธาน ที่ยักยอกและฉ้อโกงไป
ปปงกับเราต้องร่วมกันอยู่แล้วฮะในการยึดอายัดที่ดินทรัพย์สินพวกนี้เพื่อเป็นของสหกรณ์นะฮะเพราะเป็นเงินสหกรณ์ที่ไปซื้อก็จะต้องตกเป็นของสหกรณ์นะครับ
ส่วนของปปงเองนะครับเรา ดำเนินการกับทรัพย์สินไปแล้วนะครับมีการยึดไปทั้งหมดเนี่ยเดิมเนี่ยเรายึดไว้ประมาณ เจ็ดพัน ล้าน และที่ว่าเป็นหมื่นล้านส่วนใหญ่ก็เป็นหุ้น นะครับซึ่งเราก็ได้ได้ถอนไปแล้วเพราะว่าหุ้นมันเป็นกระดาษมันไม่มีอะไรแต่ว่าประมาณมูลค่าจะประมาณ เจ็ดพัน ล้าน มีที่ดินมีเงินสดมีรถยนต์มีบ้านมีอะไรทั้งหลายแหละประมาณนี้นะฮะตัวเลขกลมๆสิ่งที่เราดำเนินการไปแล้วก็คือระหว่างที่เรายึดเนี่ยนะครับ ทางสหกรณ์เองก็ได้ไปยื่นคำร้องต่อศาล ขอให้ศาลแพ่งมีคำสั่งยึดอายัดไว้ก่อนเพราะฉะนั้นขณะนี้ทรัพย์ที่เรายึดไว้เนี่ยอยู่ใน ภายใต้การคำสั่งของศาลแพ่ง นะครับแต่ก็ขณะนี้ได้มีการแก้ไขเพิ่มเติมกฎหมาย เนื่องจากว่าทรัพย์ ที่เราได้มีการยึดในคดีนี้เป็นทรัพย์สินที่มีผู้เสียหายเพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องประสานกับสหกรณ์หากว่าสหกรณ์จะประสงค์ให้ดำเนินการโดยใช้มาตรการตามกฎหมายฟอกเงิน เราก็จะนำทรัพย์เหล่านี้นะครับโดยให้ทาง พนักงานการยื่นขอร้องต่อศาลขอให้ศาลสั่งให้คืนหรือชดใช้ทรัพย์สินกับผู้เสียหายต่อไปอันนี้ก็เป็นเพียงขั้นตอนนะฮะ สิ่งที่เรารออยู่ขณะนี้ก็คือเรื่องอนุบัญญัตินะครับคือกฎหมายลูกที่จะออกมาตามกฎหมายหลักในเรื่องของแนวทางปฏิบัติที่เกี่ยวกับข้องกับการคุ้มครองสิทธิผู้เสียหาย
คณะพนักงานสอบสวนคดีพิเศษสรุปสำนวนนำผลการสอบสวนปากคำพยานพร้อมพยานหลักฐานทางการเงินที่เกี่ยวข้องกับผู้รับเช็คทั้ง แปดร้อยเจ็ดสิบแปด ฉบับ ส่งมอบให้กับพนักงานอัยการคดีพิเศษเพื่อพิจารณาดำเนินการตามกระบวนการทางกฎหมาย
ส่วนของผู้รับเช็คนะครับไปจากศุภชัยเนี่ยตรงนี้ก็อาจจะมีความผิดในเรื่องของรับของโจรหรือมีความผิดในเรื่องของฟอกเงินหลังจากทางท่านอัยการรับข้อมูลตรงนี้ไปแล้วนะครับก็เชื่อว่าน่าจะมีการ สั่งให้แจ้งข้อกล่าวหา
เราให้ความสำคัญเรื่องนี้เป็นอย่างยิ่งในตั้งแต่ตอนที่เข้ามาทำคดีเมื่อต้นปี บอกทางพนักงานสอบสวนเสมอว่า สิ่งที่สามารถที่จะ ช่วย ชาวบ้านหรือผู้เสียหายได้ก็คือทรัพย์สินที่จะตาม เพราะพยานหลักฐานคิดว่าน่าจะเพียงพอที่เราสอบสวนมาเนี่ยเรื่องนี้เราจะต้องทำให้มันมีความโปร่งใสชัดเจนและตอบสังคมให้ได้นะฮะแล้วสิ่งที่ผู้เสียหายมาร้องทุกข์นี่ก็หวังที่จะ เราเป็นที่พึ่งสุดท้ายเราก็จะพยายามทำเรื่องนี้ให้มีความโปร่งใสที่สุดก็ สุดแล้วแต่ท่านทางพนักงานอัยการคดีพิเศษจะจะพิจารณาสั่งคดีอย่างไรนะฮะเราไม่อาจก้าวล่วงตรงนั้น
นับเป็นสัญญาณที่ดีที่สมาชิกสหกรณ์เครดิตยูเนียนคลองจั่นจะได้เงินกลับคืน เพียงแต่ต้องรอเวลาแปลงทรัพย์สินที่ยึดอายัดเอาไว้เป็นเงินคืนกลับไป คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมรายการ Nation X-Files ได้ทุกวันเสาร์ สองทุ่มครึ่งถึง สามทุ่ม และรับชมรายการได้อีกครั้งในช่วงตีหนึ่งถึงตีหนึ่งครึ่งของคืนวันอาทิตย์ และยังรับชมได้ทางเว็บไซต์ nation ที วี ดอท ที วี รับชมรายการผ่านทาง YouTube รวมถึงแสดงความคิดเห็นนำเสนอประเด็นผ่านทาง Facebook Nation X-Files Digital ยี่สิบสอง
และนายนิพจน์เนี่ยยังเป็นกรรมการของยังเป็นตัวแทนของสหกรณ์มงคลเศรษฐีอีกด้วย ทำให้เห็นเลยว่าสิบสหกรณ์เนี่ยมีนายนิพจน์อยู่ถึงสามแห่ง นะครับถ้า